สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ตุนพามาชม Revo พรีรันเนอร์ นะคะ แต่งสไตล์ จี อาร์ เอส โฟร์ ในคลิปที่แล้วนะคะ ตุนพาชมคันนี้ไป ถ้าจำได้นะคะ หรือถ้าจำไม่ได้ย้อนดูคลิปเก่าก็ได้นะคะ คันนี้ จี อาร์ เอส โฟร์ แบบที่แต่งที่ว่าล่าสุดแล้วนะคะ โดดเด่นแล้ว เดี๋ยวตุนพามาชมคันนี้ค่ะ นี่ คันนี้ จี อาร์ เอส โฟร์ แบบสไตล์สุลต่าน วัยรุ่นดูไบ วัยรุ่นอินเดีย แล้วแต่จะเรียกเลยนะคะ ตัวนี้เพิ่มความโดดเด่นนะคะ หน้ายังเหมือนเดิมนะคะ ยังเป็นสไตล์ จี อาร์ เอส โฟร์ น่ะ นี่ค่ะ จะหล่อกว่านี้นะคะหล่อเพิ่มขึ้นไปอีกจากเดิมนะคะ ด้วยล้อนะคะ ขนาดล้อนะคะ นี่เลย เป็นล้อ เอ็ม ที นะคะ เป็นขนาด สามสิบสาม นี่ค่ะ จะใหญ่มาก ถ้าเทียบกับล้อคันนี้นะคะ ลองดูล้อคันนี้ นี่นี่ ล้อคันนี้ หัวหัวตุนนี้แทบมุดเข้าไปได้เลยนะคะ อัพ อัพไซด์ขึ้นมา โดดเด่นมาอีกจุดหนึ่งค่ะ กระจกใหญ่กว่าหน้าตุนอีกนะคะ อันนี้ความสูงตุนร้อยห้าสิบสี่นะคะ ถ้าเทียบนี่ตุนต้องปีนขึ้นนะคะ ไอ้ต้องปีนขึ้นเลยสำหรับลูกค้าที่ชอบความโดดเด่นความหล่อไม่เหมือนใครนะคะ ต้องที่นี่เลยค่ะ โตโยต้าโคราช หนึ่งเก้าแปดแปด นะคะ นี่มือจับสีดำเงานะคะ นี่ roll bar Hamer ค่ะ ตัวนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่นสายลุยนะคะ ต้องการความ Off Road ความสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ตุนแนะนำเลยค่ะ แต่งที่นี่ที่เดียวค่ะ โตโยต้าโคราช หนึ่งเก้าแปดแปด ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาชุดแต่งนะคะ เป็นราคาสุดพิเศษสำหรับลูกค้าในช่อง YouTube ตุนนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด แปด หก สาม สาม หก หรือแอดไลน์มาได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ตุนนะคะ T O O underscore T O O L นะคะ คลิปนี้ตุนต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวตุนมีรูปให้ดูท้ายคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ